ลั้ลลาพาเที่ยวลั้ลลาพาเที่ยว ว้าว ว้าว
ท้าทายให้หัวใจสะออนมาสนุกสุดเสียวไปกับซิปไลน์หอโหวดร้อยเอ็ดซิปไลน์ที่สูงที่สุดในภาคอีสานมาทดสอบความกล้าปล่อยตัวปล่อยใจเหมือนได้ล่องลอยอยู่กลางอากาศสร้างความทรงจำที่ไม่มีวันลืม กับซิปไลน์ที่มีความสูงถึงร้อยเอ็ดเมตร ยาวกว่า สามร้อยห้าสิบ เมตรเหนือบึงพลาญชัย ที่เราจะได้ชมวิวเมืองร้อยเอ็ดในแบบที่แตกต่างอย่าเสียวเกินจนลืมชมวิวแบบเรานะทุกคน เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงเพราะเขามีอุปกรณ์ safety มาตรฐานสากลและมีผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอพร้อมเจ้าหน้าที่คอยดูแลและให้คำแนะนำ เริ่มต้นแค่ร้อยเอ็ดบาท แต่ถ้าต้องการภาพและวิดีโอถ่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศาก็เพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวสำหรับรอบในการเล่นก็มีถึง เจ็ด รอบรายละเอียดตามนี้เลยร้อยเอ็ด Exciting Moment มาเติมเต็มความสุขความประทับใจและความตื่นเต้นปักหมุดแล้วตามมาได้เลย